สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNSTAROT นะคะ ก็มาพบกันกับคลิปนะคะความรักการงานการเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคม ขออภัยที่คลิปมาช้ามากๆนะคะ ก็ยังไม่มากเนาะต้นเดือนได้อยู่ <laughs> เพราะว่าหนุ่ยติดภารกิจงานนะคะเยอะแยะมากมายเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเลยนะจ๊ะ ความรักเริ่มที่คนมีคู่ก่อนเลยนะคะ ของคนราศีกันย์ มาดูกันค่ะว่าเดือนนี้ของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ความรักของคนราศีกันย์ The Devil ค่ะ Three of Wands Queen of Wands The Hermit Justice Seven of Cups เท่าที่ดูไพ่ของคุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าคนราศีกันย์กำลังคิดแผนการอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ในเรื่องของการสับรางนั่นเอง <laughs> มันคนราศีกันย์เนี่ยกำลังมีคนมากกว่าหนึ่งนะคะ อยู่ในชีวิตเนาะตอนนี้ คุณมีแฟน แต่แฟนคุณไม่เติมเต็ม เมื่อแฟนคุณไม่เติมเต็ม คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไร ฉันหาที่อื่นก็ได้ ฉันหาที่ใหม่ก็ได้ ตอนนี้คนกันย์กำลังร้ายค่ะ มีไพ่ The Devil ขึ้นเด่นชัดมาที่คุณเนี่ย แล้วมีไพ่ Justice มีไพ่ เจ็ดถ้วย บ่งบอกเลยว่าคุณกำลังตัดสินใจเลือกใครสักคนในแบบที่เลือกไม่ได้ด้วย เลือกไม่ได้ในที่นี้คือคุณตัดสินใจเลือกไม่ได้อะว่าคุณจะเอาใครดี ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับแฟนของคุณณตอนนี้ความสัมพันธ์มันโคตรเจ็บปวดเลย เจ็บปวดในที่นี้คือดูดิ ทั้ง10ดาบ 9ดาบ และมี3ดาบ บ่งบอกเลยนะคะว่าอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า แล้วมีไพ่ The Moon ขึ้นมาแบบนี้ The Tower แบบนี้เขาจะหาเรื่องคุณจนกระทั่งคุณอาจจะได้เลิกรากันก็ได้ ความสัมพันธ์นี้ถูกพยุงมาในระยะหนึ่งแล้ว ถูกพยุงมาในที่นี้คือพยายามรักษามาสักพักแล้วนะคะ จนกระทั่งคุณได้เจอคนใหม่หยิบยื่นหัวใจเข้ามาให้คุณพิจารณา คนราศีกันย์ก็เลยรู้สึกว่า เขว คนราศีกันย์เริ่มไม่ยอมอีกต่อไป เราเริ่มรู้สึกว่าทำไมต้องยอม ทำไมจะต้อง ฟังด้วย เรารักตัวเองมากๆนะคะ และเราก็พยายามที่จะปิดกั้นทุกอย่างที่จะสูญเสียการเป็นตัวเอง ถึงแม้คนคนนี้ของคุณจะพยายามสักแค่ไหนก็ตามแต่คุณก็ไม่ได้สนใจ คุณก็ไม่ได้ฟัง ไม่ได้อะไร เพราะว่าตัวคุณเองมีคนใหม่เข้ามาแล้ว คุณก็เลยรู้สึกว่า คุณเริ่มไม่แคร์เขา คุณรู้สึกว่าไม่แคร์ก็ได้ไม่เป็นไร อะไรประมาณนั้นนะคะ ในความรู้สึกของหนุ่ยนะ เท่าที่หนุ่ยดูนะ แล้วทีนี้เนี่ย คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะเลิกรากัน แล้วก็กลับมา return กันใหม่ ทะเลาะกันแรงประมาณหนึ่งเลยหนูเห็นไพ่ The Tower นะคะมีการทะเลาะกันแรงๆแล้วก็กลับมาหากันใหม่ แต่การกลับมาหนุ่ยจะบอกว่ามันเป็น toxic relationship เพราะว่า มันไม่เหมือนเดิมคุณไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมอันนี้คุณต้องแบบเข้าใจให้ได้เลยนะว่าแบบมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ คือหนุ่ยมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะที่คุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกันนะมันรู้สึกไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะคะอยู่ด้วยกันจนกระทั่ง คุณเริ่มเปิดใจให้คนใหม่เข้ามา คุณเริ่มไม่อยากอยู่กับคนนี้อีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งสิ่งที่หนุ่ยเห็นน่ะความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เหนื่อยในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเขาเอาอะไรมาเสนอคุณคุณก็ไม่อยากฟังเอาอะไรมาคุยด้วยคุณก็ไม่อยากฟังเขาชวนคุยเขาพยายามที่จะแบบทำยังไงก็ได้คีปคุณไว้อะแต่ใจคุณมันไม่อยู่แล้วอะค่ะคนราศีกันย์ค่ะ คุณพยายามที่จะดีดตัวออกไปจากคนคนนี้เพราะว่าคุณได้เจอคนอื่นแล้วที่คุณรู้สึกว่ามันน่าจะแมทช์มากกว่าคนคนนี้แค่คุณยังหาจังหวะที่จะเดินออกจากคนนี้ไม่ได้จริงๆก็เท่านั้นเอง นะคะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีกันย์นะคะ คุณกั๊กอะ <laughs> ชาวราศีกันย์ตอนนี้สนุกสนานกับการใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนแล้วก็มีสังคมใหม่ๆมันเหมือนกับคุณเปลี่ยนผ่านชีวิตมาค่ะมันเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนะมี The Chariot นะคะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างคุณอาจจะเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยนที่เรียนย้ายที่เรียนใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า คุณอยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปสักพักแล้วไม่อยากจะจริงจังกับใครเลย คุณคุยไปเรื่อยคุณคุยหวานไปเรื่อยเพราะว่ามันยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจจริงๆสักทีหนึ่งนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือคนราศีกันเนี่ยยังคง คิดถึงคนเก่าอยู่ยังคงคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะคะมันเลยทำให้คุณไม่ว่าคุณจะคุยกับใครก็ช่างเนี่ยคุณก็ไม่ได้สนใจจริงๆอ่ะเนี่ยมี The Devil อย่างเงี้ยมี Death อย่างเงี้ยค่ะมันบอกว่าคุณเล่นคุณ playful คุณ first คุณคือแค่หยอกเฉยๆคือมันไม่ได้เชิงว่าไปหลอกเขาหรอกนะแต่มันเป็นทำนองว่าคุณคุยไปแต่คุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะคบอ่ะคุณไม่ได้คิดว่าคุณอยากจะคบเขาจริงๆคุณแค่มีความรู้สึกว่าโอเคคุยก็ได้คุยไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอาคนคุยมาแบบมาแก้ขัดอะ <laughs> มาคั่นเวลานะคะเพราะว่าคุณยังคงคิดถึงคนเก่าอยู่ยังคงติดต่อคนเก่าอยู่ด้วยนะในบางเคสนะคะเท่าที่เห็นในไพ่6ถ้วยคุณยังคงคิดถึงคนเก่าคุณยังคงติดต่อคนเก่าแล้วคุณยังคงอยากที่จะแบบสานสัมพันธ์กับคนเก่าๆมากกว่าคนที่คุณคุยอยู่ณตอนนี้นะคะมันเลยทำให้คนที่คุณคุยอยู่ณตอนนี้ความสัมพันธ์มันไม่ขึ้นมันไม่ลง นะคะมันไม่ขยับนะคะเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะก็รู้สึกว่า ยังไม่พร้อมอ่ะ ขออยู่อย่างนี้ละกัน ขออยู่ไปแบบนี้ละกันยังไม่พร้อมขอแบบ ชิลๆแบบนี้คุยไปเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วใจคุณมันก็ยังไม่ได้เปิดได้จริงๆในแบบ 100% นะคะมันเหมือนกับว่าคุณก็ยังแบบกักกักตัวเองกักกักหัวใจมีกำแพงสูงเพราะว่า คุณอาจจะอยากกลับไปแก้ไขก็ได้นะกับเรื่องแฟนเก่าเพราะคุณอาจจะทำผิดกับแฟนเก่ามาอะไรไม่รู้สักอย่างอะที่คุณทำผิดกับเขามาแล้วคุณรู้สึกว่าขอได้ไหมขอโอกาสกลับไปแก้ไขได้ไหมอะไรทำนองนั้นมันเหมือนคุณอยากกลับไปหาคนเก่าแล้วก็พยายามที่จะแบบเอาชนะใจคนเก่าอีกครั้งอะไรประมาณนั้นมันเลยทำให้คุณไม่ได้สนใจคนคุยใหม่ หรือคนที่คุยอยู่ในณปัจจุบันนี้สักเท่าไหร่นะคะโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูคนโสดกันนะคะ อ้อสรุปคุณกับคนคุยหนุ่ยไม่ได้เห็นการพัฒนาความสัมพันธ์โอเคมันไม่ได้เป็นเพราะเขามันก็เป็นเพราะคุณด้วยนะคะเพราะว่าคุณยังคง ไม่ลืมคนเก่านะจ๊ะอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูคนโสดกัน คนโสดราศีกันย์นะคะมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเจ็บปวดมามากมายนะคะกับความรักครั้งที่ผ่านมา มันไม่สมหวังแถมมันยังทำร้ายเราซ้ำๆซะด้วยนะคะมีไพ่9ดาบ มันบอกว่าคนโสดราศีกันย์ยังคงปิดหัวใจเก็บหัวใจเอาไว้ในลิ้นชักกันนะคะ move on แหละและก็ยังอยากใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เพราะมีความรู้สึกว่าใครเข้ามาก็ไม่กล้าเปิดใจกลัวเจ็บแล้วแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยก็ดีๆทั้งนั้น <laughs> รวมทั้งมีคนเก่าๆนะคะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณมีเกณฑ์ด้วยนะที่จะ return กับแฟนเก่านะคะฉะนั้นเนี่ยคิดให้ดีนะจะ return กับเขาหรือเปล่ามีเกณฑ์ที่คนเก่าจะวนเวียนกลับมาคุยกับคุณกลับมาขอคืนดีกลับมาขอคบอะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าตัวเขาอ่ะมันเหมือนกับเขาก็ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนแล้วแต่เขาแค่เหมือนกับแบบอยากจะกลับมากักๆคุณไว้อะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งคุณมีเกณฑ์อ่ะที่จะ return กับคนเก่าๆแต่หนุ่ยอ่ะไม่ได้เห็นว่าคุณจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครเพราะว่าหัวใจของคุณมันร้าวรานซะเหลือเกิน มันเจ็บมาในแบบที่คุยแล้วไม่ได้คบก็เยอะบางคนก็เพิ่งเลิกกับแฟนแล้วโสดมาก็มี นะคะเนี่ย คุณพยายามที่จะ move on คุณพยายามเปิดหนังสือเล่มใหม่คุณพยายามที่จะอ่านคนใหม่ศึกษาคนใหม่ แต่ มันก็เหมือนคุณไม่ได้อยากจะ move on ไปจริงๆอ่ะคือก็ move แหละ move ไปแบบคนเดียวอ่ะในแบบที่ยังไม่อยากจะมีแฟนอ่ะมีแฟนแล้วมันก็เจ็บอะไรประมาณนี้อีกอย่างนึงแฟนเก่าของคุณอ่ะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคุยกับคุณอีกด้วยนะคะมันเลยทำให้คุณแบบว่ายังยึกยักอยู่ยังแบบไม่มั่นใจก็เลยยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมกันนะคะ ว่าพวกคุณเป็นจะไดบ้างนะคะเรื่องของงานและเงินนะ โอเคมาค่ะ เรื่องของงานและเงินนะคะ คนราศีกันย์ โอ้ช่วงนี้การงานคุณมีเกณฑ์ที่ได้เจออะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะคะ มีเกณฑ์ได้ติดต่อประสานงานกับ ต่างชาตินะคะ หรือบริษัทที่เป็นบริษัทต่างชาติได้มี The World มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เดินทางไปดูงานที่ต่างจังหวัดหรือต่างที่อะไรประมาณนั้นด้วยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มาสายงานเซลล์ สายงานต้องทำยอด คุณมีเกณฑ์ได้ยอด คุณมีเกณฑ์ success โอเค ในเดือนนี้นะคะ ซึ่งดีเลยเนี่ยมีไพ่ของการเฉลิมฉลองหรือการ celebrate หรือปาร์ตี้นั่นเอง ซึ่งเงินดีด้วย อ่ะ หนูพูดถึงเรื่องการเงินเลย คือเงินดี นะคะ ช่วงเดือนนี้เนี่ยของคนราศีกันย์ เงินดี มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ คุณมีเกณฑ์เดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะแบบไปถึงเป้าที่คุณต้องการอะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่คุณวางเอาไว้ หรือยอดเงินที่คุณวางเอาไว้ คุณมีเกณฑ์นะคะ ที่มันจะไปถึงจุดฝังที่คุณต้องการ หลังจากที่มันแบบเงินคุณหมุนมาสักพักหนึ่ง เงินคุณช็อตมาสักพักหนึ่งแล้วอะ ตอนเนี้ยมันจะดีขึ้น แล้วมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ก็ให้ระวังเรื่องของการแบบ นะ ไปยืมใครเขามา หรือให้ใครเขายืมนะคะ อันพวกนี้เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงถ้าเราไปยืมเขามาก็รีบคืน เพราะเขาจะทวงไม่หยุดนะจ๊ะ เขาอาจจะตัดเพื่อนตัดฝูงได้เลยนะ <laughs> หรือถ้าเราเป็นคนที่ให้คนอื่นเขายืม ก็รีบไปทวงให้คืนมา ถ้าเกิดว่าไม่ทวงไม่ได้คืนนะ พูดเลยเตือนเลยนะจ๊ะ ฉะนั้นเนี่ย อย่าให้ใครยืม โอเค นะคะ แต่การเงินก็ดีๆขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่ยในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา Instagram สามารถไป follow และพูดคุยกันได้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย